สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับผมก๊อฟเป็นรูปบ้านแพ้วนะครับ วันนี้ครับก็ มาตามคำเรียกร้องของหลายๆคนครับที่ถามว่าเรือที่วัยรุ่นบ้านแพ้วเราทำคอนเทนต์อยู่เนี่ยครับ เป็นเรือ อะไรแล้วต่อเรือที่ไหนแล้วก็ไม้เป็นไม้อะไร วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่อู่ศิลป์ไพศาลบ้านแพ้วแล้วนะครับต้องบอกว่าเป็นอู่ต่อเรือของคนบ้านแพ้วเราแหละครับ เราก็ เข้ามาให้ทุกคนนะได้เห็นว่าเอ้ยต่อเรือยังไงใช้ไม้อะไรทำที่ไหนวันนี้ครับถ้าดูคลิปนี้จบทุกคนจะได้รู้แล้วว่าบ้านแพ้วเรามีดีของดีบ้านแพ้วเรือซิ่งครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อู่ศิลป์ไพศาลแล้วทุกคนก็อยู่กับพี่พิเศษ
ใช่
ใช่ครับ มีหน้าที่อะไรครับพี่ตอนนี้
ก็ทำทุกอย่าง <laughs> ใช่ครับ
ทำทุกอย่างนะ นี่ครับ อย่างที่ผมก็เตียเคย ลงคลิปเรือทำที่เรือต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วเรือลำ3,000นะต่อเรือที่อู่ศิลป์ไพศาลบ้านแพ้วทุกคนนี่ครับ เจอกับอาจารย์ครับ เดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวเลยครับ
ผมอัศวินครับ
เฮ้ของแท้บ้านแพ้ว
ของแท้ของแท้
เดี๋ยวให้พูดถึงอู่ศิลป์ไพศาลนะครับพี่ที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
ก็ อู่ศิลป์ไพศาลนี่ก็ ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดมั้ง ที่พ่อ
อู่ต่อเรือเนี่ยนะครับ
ที่พ่อผมทำมานะ
โอ้สมัยรุ่นพ่อเลย
ใช่ครับ
ครับ แล้วที่ต่อเรือเนี่ยปกติเราใช้ไม้อะไรพี่
ไม้สักครับ
ไม้สักอย่างเดียวเลย
ครับอย่างเดียวครับ
แล้วเรือที่ต่อนี่มีประเภทไหนบ้างครับ
ก็เรือยี่แปครับมีแล้วแต่ขนาดครับ
อย่างตรงนี้ก็คือเป็นเรือแปะใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เรือใช้งานทั่วไป
ครับ
เรือแข่งอะครับพี่
แล้วแข่งผมไม่ได้ทำครับ
ไม่ได้ทำ
ครับ
แล้วจุดเด่นจุดดีของที่นี่ครับ
ก็คือ คางครับช่วงคางช่วงเข้าไม้อะไรเงี้ย
คางตรงไหนครับพี่พาผมไปดูได้ไหม
ช่วงนี้ครับ
ครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูคางเรียกคางใช่ไหมพี่
ครับครับดูลำนู้นก็
อ๋อลำนู้นลำนู้นนะทุกคน
ลำนู้นก็ได้มันเหมือนทุกลำเลยแต่ตรงนี้มันเตี้ยไง
วันนี้เราเรียวๆเลยนะทุกคนครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด Subscribe ให้เราวัยรุ่นบ้านแพ้ว Channel ด้วยนะตอนนี้ผมอยู่ที่อู่ศิลป์ไพศาลครับ
เนี่ยครับ
อู่ของคนบ้านแพ้ว
เนี่ยช่วง
แท้ๆเลยนี่
จุดเด่นจุดเนี่ย
จุดเด่นของอู่
ช่วงนี้
ช่วงนี้เหรอครับ
ครับ
มันช่วยเรื่องอะไรอ่ะพี่
คางแบบคือแนววิ่งส่วนกันเนี่ย
ครับ
สามารถรู้เลยได้เลยว่าอูไหน
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงครับเพราะว่าอูอื่นมันจะไม่เหมือนเรา
เอกลักษณ์นี่คือเอกลักษณ์อันนี้คือมันมีผลต่อการใช้งานอยู่
ใช่ ครับ ก็คือแบบไอ้เนี่ยตรงเนี้ยช่วงเนี้ยมันยาก
ครับ
ครับ พวกไอ้ช่างใหม่ๆเขาไม่ทำกัน
โอ้ อันนี้คือจุดดีของอู่เราเลยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าที่ลูกค้าไว้ใจเราก็คือในเรื่องนี้เลยเพราะว่ามันมีผลต่อการใช้งาน
ครับ ครับ ฮะ
จริงๆ
จริงครับ
โอ้แล้วก็ในส่วนต่อไปครับองค์ประกอบเรือหลักๆมันมีอะไรบ้างครับพี่
ก็มี ช่วงล่างนี่ก็เขาเรียก มัน ช่วงล่างนี่เขาเรียกเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยตัวกลางเนี่ย
ครับ
กระดูกงูเนี่ย
กระดูกงู
อ่าฮะ
อันนี้ก็มีส่วนสำคัญเหมือนกัน
สำคัญครับมันไม้แผ่นเดียวเลย
ไม้แผ่นเดียวเลย
ครับ
ซึ่งก็เป็นไม้สัก
ครับไม้สักหมด
โหพี่แบบนี้เรือแต่ละลำเนี่ย สูงเหมือนกันนะงบประมาณ
สูงครับ
ก็ถ้าใครสนใจที่อู่ศิลป์ไพศาลเนี่ย เริ่มต้นประมาณกี่บาทพี่เริ่มต้นเลย
ก็มันแล้วแต่ขนาดนะครับ
แล้วแต่ขนาดใช่ไหม
ครับถ้าอย่างนี้มัน4 วาคืบ
ครับ
ก็220,000
220,000พร้
พร้อม
อมลงน้ำเลย
ถ้าติดท้องตอนก็เพิ่มอีก20,000
ก็ ติดท้องตอน
ฮะ
ติดท้องตอนแบบไหนครับมีตัวอย่างไหม
แบบ ลำล่างอ่ะ
แต่เดี๋ยวเราไปดูติดท้องตอนทุกคนเพราะว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยเนาะเพราะว่าวันนี้คือคลิปเนี้ยเราทำเรียวๆนะก็เป็นภาษาเรือ ว่า บางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้นะพี่นะภาษาเรือเนี่ย
ไป
<laughs> วันนี้เราไขข้อสงสัยทุกอย่างทุกคนอันนี้นะครับทุกคนเรียกว่าท้องตอน
ดำ ท้องตอน
ท้องตอนมีข้อดียังไงครับพี่
ก็มัน ความเร็วครับ มันเพิ่มความเร็วได้
แค่นี้เหรอพี่
ครับ
ท้องตอนเนี่ยเพิ่มความเร็วได้
ใช่
โอ้โหเพิ่งรู้นะเนี่ย คือถ้าคนที่ไม่ได้เล่นเรือเนี่ยก็จะไม่รู้เลยแต่ถ้าคนที่เล่นเรือเนี่ยเขาก็คือจะเน้นตรงนี้เนาะ
ครับ ใช่ใช่
เขาเรียกว่าท้องตอน
ครับ
โอ้โหแล้วอย่างนี้เขาเรียกเป็นเรืออะไรครับพี่เรือลำนี้
ไอ้เหลืออีแปะ3 วัน 1ครับ
อันนี้3 ว่า 1
3 วัน 1
อันนี้งบประมาณถ้าคนอยากเล่นเรือแบบมือใหม่เลยอ่ะ
แสน
100,000ไม่รวมเครื่อง
ไม่รวมเครื่อง
ไม้อย่างเดียวไม้สัก
ไม่ครับเนี่ย เสร็จเลยอะ ลงเรือ
แบบนี้นะครับทุกคน ก็เติมสีสันลวดลายนี่คืออู่จัดให้หมด
ครับ จัดให้หมดครับ
ตามที่ลูกค้าอยากต้องการเลย แล้วนอกจากต่อเรือแล้วเราทำอะไรบ้างครับพี่อู่ศิลป์ไพศาล
ก็ ต่ออย่างเดียวก็ไม่ทันแล้ว
ต่ออย่างเดียวก็ไม่ทันแล้วแต่ถ้านุ๊กพูดถึงว่ามีลูกค้าที่เขาแบบเอ้ยไม่ได้ต่อกับพี่แต่อยากเอาเรือมาซ่อมกับพี่ได้ไหม
ครับ ได้
แต่ต้องใช้เวลาหน่อย
ครับ
เข้ามาคุยกัน
ได้
ครับเดี๋ยวให้พี่ฝากช่องทางการติดต่อหน่อย
นี่เลยครับ
อู่ศิลป์ไพศาล Original Boat อ๋อเบอร์โทรตามนี้นะครับทุกคน
ครับ
0946307045 นะครับแล้วก็ 0992725968 0861765915 คิดจะต่อเรือต้องมาที่
ครับอูสิงครับ
ครับเขา
อูสิงเขาหม้อแกงครับ
อู่สินข้าวหม้อแกงบ้านแพ้วทุกคนเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปนี้ละกันก็ใครเนาะอยากเล่นเรือหรือเป็นมือใหม่หรือมีเรืออยู่แล้วอยากจะเปลี่ยนอารมณ์ไม่ฉันทำอู่นี้แล้วมันไม่เฟี้ยวอ่ะ
อ่า
ฉันอยากจะเปลี่ยนฝีมือช่างสักหน่อยนึง
ใช่
ยินดีต้อนรับ
ยินดีครับ
เจครับเนี่ยโอ้ป้ายสวยมากเลยนะป้ายนั้นกี่ปีแล้วพี่
ก็2 ปีแล้วครับ
อ๋อ2 ปีผมคิดว่าตั้งแต่รุ่นพ่อพี่มีป้ายเก่าของรุ่นพ่อพี่ไหม
เพิ่งทำ ไม่มี
อ๋อไม่มีใช่ไหม
ผมเพิ่งทำ
อ๋อเพิ่งทำมาอ๋อครับครับวันนี้ธง
หลวงพ่อโตครับ
หลวงพ่อโตนะทุกคนนู่นเลยแห่พระทุกคนจะได้ธงนี่ครับ นะครับ นี่ครับเราก็มาถามเตี่ยครับเตี่ยครับทำไมถึง ต่อเรือที่อู่ศิลป์ไพศาลครับ
แข็งแรง
แข็งแรง นี่จากผู้ใช้จริงนะทุกคนอันนี้ผมไม่ได้มีการเตรียมนะถึงผมจะทำคลิปด้วยกันแต่ผมไม่เตรียมนะเพราะว่าเราเป็นการที่บ้านแพ้วมีดีของดีบ้านแพ้วเรา พยายามถ่ายทอดสื่อออกไปให้ทุกคนเห็นว่าบ้านแพ้วเราก็มีดีแล้วเราอ่ะเป็นคนบ้านแพ้ว เราก็ใช้เรือของบ้านแพ้วเหมือนกัน แข็งแรงอย่างเดียว แรงว่ากันอีกทีนึง ใช่ไหมครับ โอเคครับ วันนี้นะครับทุกคนเราก็ได้ความรู้เล็กๆเนาะเกี่ยวกับอู่ต่อเรือครับ ก็ไขข้อสงสัยหลายๆคนที่ถามเข้ามานะครับ ว่า อยากให้ไปทำอู่ต่อเรือ อยากเห็นอู่ต่อเรือ แล้วเรือที่เราขับกันเรือที่เราทำคอนเทนต์กันเนี่ย ต่อที่ไหนก็วันนี้ครับ ที่สินไพศาลบ้านแพ้วทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่คิดจะต่อเรือนะครับ หลากหลายประเภทเลยเรือไม้นะครับ ก็คิดอะไรไม่ออกนะครับ คิดถึงอู่สินไพศาลบ้านแพ้วคลองหม้อแกง วันนี้ผมก๊อฟเป็นบ้านแพ้วและทีมงานสินไพศาลบ้านแพ้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ